อยู่กันในเกม Undecember นะครับ เดี๋ยวนี้สอนวิธีการ เปลี่ยนช่อง rune นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะวิธีง่ายๆเลยที่เราจะทำให้ skill เนี่ย แรงขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ skill เนี่ยมันจะมาเป็นแบบ pure ๆให้เราใช่ไหมก็คือ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้มาเลย เนี่ย นะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบในกรอบในรูปที่เราให้ดูนะครับ ตรงนี้ ก็อันนี้คือจะเป็น skill นะครับที่เป็นหกเหลี่ยม แต่ถ้าเป็น rune อะ rune มันจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ ถามว่ามันดียังไงนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มความแรง skill นะครับ เราต้องใส่ rune ที่มันจะทำให้มีเอฟเฟกต์โจมตีแรงเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีสถานะในการดูดเลือด อันนี้ก็ต้องดูแต่ละ skill ไปว่าอันไหนมันเหมาะกับการที่เราจะเอาไปอัปเกรด หรือเอาไปใส่ให้มันเข้ากันนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมตินะผมเรียงเดี๋ยวเอามาไว้ฝั่งนี้ให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายทีละ skill ครับ ก็เรื่องของ rune ด้วย ก็ เดี๋ยวเริ่มจาก skill วายุ ลมบ้าหมูตัวนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีช่องด้านหน้าเห็นไหม3ช่องนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าที่เราจะเอา rune ไหนใส่ให้กับ skill นี้ เราจะใส่เป็นทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากให้ skill นี้มันมีเอฟเฟกต์ของ rune เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น เราก็ต้องมาดูว่า ไอ้แบบไหนอ่ะ มันใส่แล้วมันได้ option นั้นนะครับสมมติอันนี้คือจะมี option เพิ่มความเสียหายที่ 24% ไอ้ skill นี้มันก็จะได้ผลของ 24% ของ skill นี้ด้วยนะครับ อย่างสมมติอันนี้มันเพิ่มความเสียหายทางกายภาพ 21 ถึง 27% เอ้ยไม่ใช่ดิ 21 ถึง 27 หน่วยแบบนี้ skill นี้ก็จะได้ไปนะครับ อันนี้ก็จะมี เอฟเฟกต์ง่ายๆเลยคือดูดเลือดนะครับเดี๋ยวไปใช้ให้ดูใน map เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพเนาะ ไอ skill ลมบ้าหมูนะ เดี๋ยวผม warp มาโซน test skill ให้ดูนะครับว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรยังไง เดี๋ยวผมลองให้มันตีจนเลือดลดก่อนก็ได้นะ นี่คือเลือดลดแล้วนะครับเนี่ยเวลาเราหมุนสังเกตว่าเลือดมันจะเด้งคืน เห็นไหมช่องมันจะขยับนะครับ โอ้ยมอนไปไหนหมดวะเดี๋ยวให้มันตีเลือดลดเยอะๆก่อน เนี่ยนะครับลดไปเยอะละพอเราหมุนเห็นไหม มันจะมีความ ดึงเขาเรียกว่าอะไรดึง HP ขึ้นมาด้วยเห็นไหมครับเห็นไหมเลือดจะเด้งคืนอันนี้คือเอฟเฟกต์ที่ได้จาก skill นะครับ อยากให้ดู จะตีไปเรื่อยๆครับไปดูว่าเลือดจะเต็มไหม มอนไปไหนหมดวะ เห็นไหมเลือดก็จะรีขึ้นมาอันนี้ไม่ได้กดยานะสังเกตว่า buff ยามันไม่เด้งนะครับ อันนี้คือเอฟเฟกต์ของ rune นะครับที่เราเอามาใส่ เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่ม damage ไม่ว่าจะเป็น rune critical เพิ่ม critical หรือว่า rune damage อะไรเงี้ย skill ไหนก็ตามนะครับได้เอฟเฟกต์ของ rune ครบเนี่ยเราต้อง มีช่องเขาเรียกว่าช่องเป็นช่อง เชื่อม rune นะครับ สังเกตว่า skill อ่ะมันจะมีขอบขอบเห็นไหม ถ้าเป็น skill ที่สามารถใส่ rune สีแดง rune แดงได้ทั้ง3แบบเนี่ย มันก็จะเป็นขอบสีแดง3จุด เห็นปะในเมาส์ที่ผมชี้นะครับ เห็นไหม อย่างอันเนี้ยดาบเสี้ยวจันทร์ถ้ามาใส่ช่องนี้มันก็จะดึง rune จากข้างๆมานะครับแต่ถามว่าแล้วถ้าไอช่องว่างๆเนี่ยมันว่างเราจะใส่ยังไง เราก็สามารถที่จะ เอามาใส่ทับแบบนี้ได้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเอฟเฟกต์ของ rune นะแบบเข้าใจง่ายๆ แล้ว skill ที่เหลือเราก็จัดการแบบ preset เลยว่าเราจะ preset อะไรยังไง rune เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีบวก rune กันบ้างนะครับ อันนั้นคือการ enchant แบบปกติใช่ไหมอย่างสมมติ อย่างที่เราเห็นในช่องสังเกตว่ามันจะมีบางอันอย่าง เราต้องดูด้วยครับว่าเราจะเอาให้ skill ไหนเนี่ยมันได้ damage เพิ่มหรือไม่ได้ดูดเลือดต้องตัดไป เดี๋ยวผมจะ swap ยังไงดี ผมว่าต้องเอาอันเนี้ยเปลี่ยนช่อง อย่างสมมติอันนี้มันช่องมันอยู่ ช่องแดงมันอยู่ด้านล่างใช่ไหมแล้วมันไม่มี rune เราจะขยับ ให้มันมาอยู่แถบนี้นะครับ ผมจะได้ดึงมาไว้ตรงนี้ได้ ได้ damage ได้ดูดเลือด ก็คือเดี๋ยว แต่มันก็จะไม่ได้ rune อันนี้เนาะ อันนี้ความเสียหาย ผมชอบเป็นแบบเปอร์เซ็นต์มากกว่านะ 24% เดี๋ยว swap ให้ดู อันนี้ใช่ไหม อันนี้คือจะเป็นการ reset ขอบไอ้ด้านขอบเนี่ยใหม่หมดเลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่ง ต้องดูด้วยนะ เนี่ยมันจะมีบอก อย่างนี้คือสุ่มเปลี่ยนสีช่อง ที่ถูกเชื่อมต่อ กับอันนี้สุ่มเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ สุ่มเปลี่ยนสีช่องก็คือในเนี้ยอาจจะมีกลายเป็นสีเขียวสีฟ้าก็ได้แล้วแต่ เวลาเราสุ่มอันนี้ผมจะเปลี่ยนตำแหน่ง จะให้มันไปอยู่แถบด้านบน เดี๋ยวเรามาลอง test หน่อยนะครับ เห็นว่ามีท่าเปลี่ยนเป็น เปลวเพลิงด้วยนะตีแล้วมันจะเป็นเปลวเพลิงนะครับ นี่ติด burn ฐานะ burning นะครับท่านี้ใช้บ่อย ก็เลย เอฟเฟกต์ติด burning มาด้วย ถือว่าไม่เลวนะครับถือว่าไม่เลวแต่ว่ามันจะกิน mana มากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าโจมตีพวกนี้ ได้ความแรงกับสิ่งที่แลกมาคือกิน mana มากขึ้น มันจะเพิ่มปริมาณการใช้นะครับ ก็ถือว่าไม่เลวเนาะเรื่องของรูนของอะไร ได้เป็น preset ที่ต้องการแล้วนะครับ ก็คืออันนี้มันจะได้เอฟเฟกต์ดูดเลือด แล้วก็มีเพิ่ม damage ครับ 65% เพิ่มการใช้ทรัพยากร 15% นะครับ ทุก skill เลยนะ แล้วก็ดูดเลือด 7 หน่วยนะครับนี่แล้วก็มีเปลี่ยนความเสียหายเป็นการโจมตีเปลวเพลิงนะครับ เป็นธาตุไฟนั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็นการ ใส่ rune กับ skill ให้มันลิงก์กันเนาะให้มันแรงมากยิ่งขึ้น กับการพัฒนา rune นะครับ แล้วก็พัฒนา skill ให้มีความแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ก็ ดูว่าอันไหนมัน คุ้มไม่คุ้มหรือว่าอะไรยังไง แต่ผมแนะนำว่าให้อัพไปเลยก็ได้นะครับ ในช่วงเริ่มต้นมันก็ ต้องใช้เนาะอย่างว่าไอเทม นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับผม มาให้ดู วิธีการนะครับ การใช้ธาตุต่างๆนะครับ ครับ บ๊ายบายครับ